วาวาเอ้ย วาวา สวัสดีครับ ครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็กลางคืนนะครับ มาเยี่ยมวาวานะครับ ว่า เอ้ย เดินไม่ยอมหยุดเลยครับ เดินไม่ยอมหยุดเลย เจ้าวาวานี่เดินไม่หยุดเลย เอาจังใดน้อ ก็ต้องให้เวลาเนาะ เพราะว่าวาวานี่เคยอยู่กับเพื่อนกับฝูงนะครับ แต่พอมาอยู่เชือกเดียวก็เหมือนกับว่าอะไรเนาะ ถ้าเป็นคนก็บอก หืม เอากันมาอยู่ยังไงนี่ไม่มีเพื่อนเลย จะว่าแหละเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเดินไปเดินมาเนาะ เดี๋ยวคืนนี้จะให้ควาญเขาดูว่าเขาจะนอนไหม ต้องรอดูนะครับ แต่ก็เริ่มกินอาหารบ้างแล้วนะครับ กินอะไร กล้วยใช่ไหม กินบ้างแต่ก็ยังไม่เป็นทางการนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน 2 วันนะครับ จะไม่เกิน 2 วัน อย่างเช่นตูลูก็มาแรกๆ ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ทุกเชือกคล้ายคลึงกันหมดนั่นแหละ ก็เข้ากันได้แล้วนะครับ วาวา นั่นต้อง ต่อไปจะมีคนเอาใจใส่ โอ้โห นะครับ จะมีคนเอาใจใส่อย่าง เพราะว่าอยู่ไม่หลายเชือกเนาะ อยู่กันเชือกเดียวก็จะดูแลกันแบบใกล้ชิดนะครับ มีเวลาให้ พูดง่ายๆ เนาะ มีเวลาให้ กินแล้วครับ กินกล้วย กินกล้วย เออ กินกล้วย กินกล้วยนะครับ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ นี่นะครับ มาดูวาวานะครับ นี่กลางคืนนะครับ นี่เป็นไฟไล่ยุงนะครับ เป็นไฟไล่ยุง อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ถามถึงวาวาเนาะ ตอนนี้ก็นี่นะครับ พามาดูแล้วนะครับ ในค่ำ ฮะ เออ อยู่นี่สบายเลยแหละ แต่ก็ยังว่าแหละ เออ ยังไม่ชิน เพิ่งมาใหม่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนเรานั่นแหละเนาะ ไปก็ โอ้ย เคยอยู่เป็นเพื่อน มีเพื่อนเยอะๆ นะครับ พอมาก็มาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มันก็ความรู้สึกเนาะ วาวาเอ้ย เป็นไงเนี่ย เป็นไงลูก เป็นไงเนี่ย หา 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 ดูสิ ดูสิ แต่ก็เดินตามมาอยู่นะครับ ไหนกล้วยหมดยัง
ต้องล้าง เพราะว่า
เอามาให้เขาเดินมาหาค่อยให้กิน ไม่งั้นไม่ได้นะครับ ต้อง จบ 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 ลูก จบ จบ นี่นะครับ นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ วาวาจะกล้านอนไหมนอนี่นอ <laughs> ต้องนอนแหละ ต้องนอนแหละนะ นะ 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 เด็กๆ นี่เขาคงจะไม่ยากนะครับ สำหรับเรื่องนอน ก็อย่าเพิ่งโยนให้เยอะนะครับ โยนให้เล็กๆ น้อยๆ ก่อนนะครับ นี่นะครับ วาวา วันนี้ก็นะครับมาเลิกงามยามดีนะครับ ก็มาที่ บ้าน แม่พังสาลิกานะครับ แม่พังสาลิกานะครับ นี่นะครับ ดูดินี่ วันนี้ท้องจะแวบแวบนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าท้องจะป่องป่องนะเนี่ย อ้าวให้เขาหยิบกินเองอ่ะครับอันนาอันนากินแล้วกินแล้วนะครับ ไอ้ยาไอ้ยานั่นเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ววาวาเริ่มแล้ว มีคนเอาใจแล้วทีนี้ พอมีคนเอาใจก็จะอีกแบบหนึ่งนะทีเนี้ย แล้วมาอยู่เชือกเดียวนะครับ โดยเฉพาะช้างเล็กเนี่ยมาอยู่เชือกเดียวเนี่ยจะติดควานมาก ตามที่เคยมีประสบการณ์มาเนาะช้างน้อยนี่จะติดควานมากๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับ โตโลนะครับ เคยอยู่แต่ในป่าพอมา อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เริ่มจะกินทีเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่ได้เอามาด้วยเมื่อกี้
เอาให้นี่ก่อน
กล้วยยังมีเยอะอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป เขาไม่เอา
ไอ้หญ้านั่นก็มีเยอะอยู่นะ ไม่ได้เอามาด้วยเมื่อกี้
มีอยู่แต่เขายังไม่กินไง
โอ้
ผมก็ตัดหน่อยอยู่
อ๋อ อ้าวว่าเอ้ยไม่ต้องคิดอะไรลูกไม่ต้องคิดอะไรนะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวแล้วทีนี้
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อไปจะได้ขึ้นรถไปกับพี่ขวัญนะครับ บอก็จะไปกับพ่อเสก วาวาก็จะไปกับพี่ขวัญโอ้โหมีแต่อะไรนะก็เรียกว่า พ่อลูกติดนะครับพ่อลูกติด <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละครับนี่เริ่มกินแล้วนะครับ กินแล้วเริ่มกินแล้ว เมื่อตอนกลางวันนี้ไม่กินเลยนะครับ ไม่กินเลย ตอนนี้กำลังกินแล้วนี่ กินแล้วกินกล้วยกินกล้วยนะครับ กินกล้วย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 
เดินหรือยัง
โอ้เขาขยันแบบ
คนขยันเหรอครับ
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะฮะ
หมูเขาว่าเป็นยังไงว่าทำไมเองไม่กินหญ้าวะ
เอาหมูนะ
หมูก็มา
หมูเข้ามาแล้ว
เอาหมูเป็นหัววัดตอนนั้นเกเขาบอกอยู่เมื่อกี้ว่าไม่กินเนี่ย
ก็เลยบอกอ้าว
โอ้ใหม่
งาไปดูหน่อยว่าหวามาอยู่กับลุงแล้วเด้ว่าไงเอ้าอยู่ตรงไหนก็ว่านู่นแล้ว อยู่คลองน้ำนู่นแล้วเขาก็มาเลยเด้
กินกล้วยแล้ว
กินแล้วครับ เริ่มกินแล้วนี่ กินแล้วครับกินแล้ว เริ่มจะเดินมาหาควานบ่อยแล้ว
โอ้เรื่องกินไม่ต้องห่วงได้ดิถ้าปกตินะ
ช้างเคยกินยังไงก็ไม่อยู่ต้องกินจนได้แหละถ้าไม่ได้กินก็ จะอยู่ยังไงเนาะ
วาใช่ค่ะวาใหญ่เป็นห่วงวา
นี่นะครับ
มายืนเขามายืนเท้าเอวเลยว้าทำไมเองไม่กินหญ้าวะ
นี่นะครับ
ก็เป็นห่วงช้างเขา
นี่เลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกลุงไอ้หมาเนี่ยเดี๋ยวมันกินเองเอาไว้อย่างนี้แหละ
เอาหมูนะ
เออ
เขารู้ รู้นิสัยอาหวาว่าเดี๋ยวมันก็กินเองแหละ
นี่นะครับ จะไม่ค่อยอยู่เฉยๆ นะครับ
อย่างนี้แหละ
ปกติมันก็เดินแบบนี้อยู่แล้วไง
ใช่
อีกหน่อยก็ เดี๋ยวลุงสมหวังจะมานอนเป็นเพื่อนวาวา จะมานอนตรงนี้แล้วมั้งนี่ วาวาว่าไงครับ อือหือ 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 โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ นี่นะครับ ค่ำคืนนี้ต้องให้
ไปค่ะลุงสว
ให้ลุงสมหวังเนี่ย ต้องเช็คดูด้วยกลางคืน ถ้าเขานอนก็ถ่ายคลิปไว้ให้ดูหน่อย จะได้ส่งให้กับ
บ้านวาวา
แม่ๆ นะครับ ที่เป็นห่วงเนาะ
วาวามีแต่โซลาร์เซลล์
อันนี้ไฟยังไม่เข้านะครับ มีคุณแม่ใจดี คุณแม่ใจบุญจะต่อไฟมาให้ไหมเนาะ <laughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แต่ก็นี่เริ่มกินแล้วเนาะ เมื่อตอนกลางวันนี่ไม่กินเลย กินแต่ใบไผ่ แต่ตอนนี้ถือว่าเริ่มกินแล้วนะครับ นี่เริ่มกินแล้ว กินแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว กินแล้ว แต่จะเดินไม่หยุดนะครับ สงสัยจะเรียกอะไร ชีพจรลงเท้า นี่ชีพจรลงเท้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ นี่ อ้าว โอ้โห ถ้าไปในงานนะ ถ้าเดินแบบนี้เขาก็ว่าเต้นแล้วนะเนี่ย โอ้โห ก็บอกว่าเต้นนี้ โอ้โห สุดยอด ที่ไหนได้ช้างเดิน อ่ะฮะ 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 ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ในช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นไง นี่แหละ ก็จะเป็นลมก็ตรงนี้แหละ ฮะ เออ ดูสิ เนี่ยเขาไม่ต้องหัดเลย เขาเต้นอัตโนมัติของเขาเลย ใช่ เนี่ย ขวัญใจรถแห่แล้วเนี่ย ขวัญใจรถแห่เบอร์ 2 แล้วเนี่ย เบอร์ 1 ก็บอบอ เบอร์ 2 ก็บอหวานี่แหละ เอาไปนั่นแหละ ดึกๆ เดี๋ยวก็ นี่นะครับ
อะไร
ยังมีอยู่ ไม่ได้เอามาเมื่อกี้
ไปเอาอีแต๊กมาจากบ้านบิวก็เลยกลับมา
นี่ไงครับ แบบ
เฉยๆ แบบสายธรรมะธรรมโมเลยนะ วาวา วาวาเขาสายแดน เฉยๆ ไม่เป็น
ฮะ เออ ธรรมดาซะที่ไหน
จะมีประวัติกระดูกร้าวบ่
ดูสิครับ
มา เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะคะ
อ่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ฮะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ วาวาครับ นอนหลับฝันดีนะ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะ อย่าลืมนะ นอนนะ พักผ่อนเยอะๆ นะ วาวานะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ